บ้านหันทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พลังงานได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สองในสามของทิศแล้วนะครับสำหรับบ้านที่หันไปในทิศนี้ขอให้ท่านสังเกตดูด้วยนะครับว่าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา การงานการเงินสุขภาพ ความรักหรือโชคลาภได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ เพราะว่าในทิศนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบห้า องศา ซึ่งพลังงานที่ดีไหลเข้าสู่หน้าบ้านในทิศนี้ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบ องศา ซึ่งคิดเป็น สองในสาม ของทิศนี้นะครับ สำหรับบ้านที่สังเกตดูแล้วว่าตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมา การเงินที่เคยมีปัญหาก็มีสภาพคล่องมากขึ้น การงานบารมีหรือตำแหน่งต่างๆก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความรักโชคลาภหรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แสดงว่าบ้านของท่านได้มีพลังงานที่ดีไหลเข้าสู่หน้าบ้านของท่านแล้วนะครับสำหรับท่านที่ นอนอยู่บริเวณหน้าบ้านก็ให้ท่านคงสภาพและพฤติกรรมการนอนของท่านไว้เช่นเดิมนะครับ และให้สังเกตดูว่าถ้าหากว่าเหมือนจะส่งผลดีแต่ไม่ดีสักที อาจจะเป็นเพราะว่าการจัดพลังงานภายในของท่านไม่ถูกหลักนะครับ ก็ให้ท่านทดลองปรับเปลี่ยนโทนสีของผ้าห่มหรือหาที่นอนมงคลตามคลิปที่ผมได้เคยทำเอาไว้ให้ท่านไปค้นหาดูนะครับ และทดลองทำดูด้วยตัวของท่านเอง และบ้านที่หันไปทิศนี้ที่พลังงานที่ดีไหลเข้าสู่หน้าบ้าน ก็จะส่งผลไม่ดีต่อผู้ที่นอนอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับ เพราะว่าในยุคนี้พลังงานทิศดีเมื่อไหลเข้าสู่หน้าบ้าน แต่หลังบ้านก็จะเป็นพลังงานที่ไม่ดีไหลเข้ามานะครับ ถ้าหากท่านนอนอยู่บริเวณหลังบ้าน ก็ให้ท่านย้ายไปนอนบริเวณหน้าบ้านดูนะครับ และเปิดหน้าต่างรับลมจากทิศทางหน้าบ้านแทน โดยหน้าต่างที่ใช้ได้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเท่านั้นนะครับ ถ้าหากเป็นบานผลักหรือบานสวิง ก็ต้องเปิดตั้งฉาก เก้าสิบ องศา เพื่อรับพลังงานที่ดีที่ไหลเข้าสู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ส่วนบ้านที่เหลืออีก สิบห้า องศา ที่พลังงานเปลี่ยนจากดีกลายเป็นร้าย ให้ท่านสังเกตดูนะครับว่าจากการเงินที่เคยดีมาตลอดกลับมีปัญหา การบริหารงานหรือตำแหน่งงานมีปัญหาเพิ่มขึ้น สุขภาพสมาชิกภายในบ้านที่แข็งแรงดีกับเจ็บป่วยจากโรคที่คาดไม่ถึง ความรักจากที่ไม่เคยมีปากเสียงกันกับทะเลาะกันรุนแรง แบบไม่ทราบสาเหตุ หรือท่านอาจจะถูกโกงเงินจากคนใกล้ตัว โดยที่ท่านคาดไม่ถึงเช่นกันนะครับ แสดงว่าบ้านของท่านได้รับผลกระทบจากพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ สำหรับบ้านที่หันไปในทิศนี้ คนที่นอนอยู่หน้าบ้านแล้วส่งผลที่ไม่ดี การแก้ไขเบื้องต้นก็ให้ท่านย้ายไปนอนบริเวณหลังบ้าน และเปิดหน้าต่างรับลมบริเวณหลังบ้าน ตามที่ผมได้อธิบายไว้นะครับ และให้ทดลองปรับเปลี่ยนโทนสีของผ้าห่มและหาที่นอนมงคลด้วยตัวของท่านเอง ถ้าหากท่านรู้จักสังเกตและปรับเปลี่ยน เพียงเท่านี้พลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป ก็จะไม่ส่งผลร้ายต่อบ้านของท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ